สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเลยครับ และวันนี้โด่งจะพาทุกคนนะครับ ชมวิวทิวทัศน์ของบ้านไฮตากจังหวัดเลยครับ หลังจากที่เราชมวิวทิวทัศน์แล้วนะครับ วันนี้โด่งจะพาทุกคนนะครับ ชมเส้นทางท่องเที่ยวที่โด่งคิดว่าหลายๆ คนต้องอยากท่องเที่ยวเส้นทางนี้ครับ ก็คือเส้นทางจากบ้านไฮตากนะครับเลียบเลาะตะเข็บชายแดนไปจนถึง อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ EP นี้เส้นทางนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมพร้อมกันครับ ไปครับ วันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนเดินทางในเส้นทางนี้ครับ เราจะออกจากบ้านไฮตากจากจุดนี้นะครับ นี่ บ้านไฮตากจะอยู่ที่ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ และเราจะเดินทางออกจากบ้านไฮตากเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 2294 ตรงนี้นะครับ เราจะขับรถตาม 2294 ไปเรื่อยๆ ผ่านเส้นทางที่ค่อนข้างจะคดเคี้ยวเลยนะครับ และจาก 2294 เราจะเลี้ยวขวาที่ตรงนี้ครับ ไปที่ 2195 นะครับ เราจะเลี้ยวขวาไปที่ 2195 เส้นทาง 2195 ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นเส้นทางที่เลียบเลาะแม่น้ำเหืองนะครับ เราจะเห็นในแผนที่เลยว่า มีแม่น้ำอยู่ฝั่งซ้ายมือของถนนนะครับ 2195 ตรงนี้เราจะเลียบเลาะแม่น้ำเหืองไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากข้ามแม่น้ำเหืองไปเนี่ย ดินแดนฝั่งนู้นก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ หรือว่าสปป.ลาวนะครับ เราจะซูมเอาให้ดูนะครับ ฝั่งนู้นคือประเทศลาวนะครับ เราจะเห็นนะฮะนี่คือประเทศไทยขวามือนะครับ ประเทศลาวซ้ายมือนะครับ เราจะเห็นเลย เราจะขับตาม 2195 นะครับ เลียบเลาะแม่น้ำเหืองนะครับ นี่ ไปเรื่อยๆแบบนี้เราจะเห็นว่าเส้นทางนี้นะครับ ขนานกับแม่น้ำเหืองไปเรื่อยๆเลยนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเมืองแก่นท้าวนะครับ และจุดนี้นะครับ ก็ยังคงอยู่ที่ 2195 นะครับ ในแผนที่จะโชว์ว่าแก่งโตนนะครับ จุดนี้คือเป็นจุดที่เพื่อนๆสามารถแวะทานข้าวที่เป็นอาหารพื้นบ้านของ คนพื้นที่ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดชมวิวสุดเขตแดนสยามที่จังหวัดเลยนะครับ จากแก่งโตนตรงนี้เราตาม 2195 ไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านโรงเรียนบ้านหนองผือนะครับ เราคงยังอยู่ที่ 2195 เลียบเลาะแม่น้ำเหืองไปเรื่อยๆแบบนี้เส้นทางคดเคี้ยวเลยครับ เป็นเส้นทางที่วิ่งตามตะเข็บชายแดนไปเรื่อยๆเลยนะครับ จาก 2195 ตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ยังเลี้ยวซ้ายตามแม่น้ำเหืองนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายมานะครับ เราจะเห็นจุดนี้นะครับสกายวอล์กเชียงคาน เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ต้องบอกว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของอำเภอเชียงคานนะครับ เราจะเห็นว่าแม่น้ำเหืองนะครับ ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขงที่จุดนี้นะครับ ก็คือ จุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับ ที่สกายวอล์กเชียงคาน และเราจะตาม 2195 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเลียบเลาะแม่น้ำโขงนะครับรอบนี้จะเลียบเลาะแม่น้ำโขงแล้วเห็นไหมฮะ เราจะเลียบเลาะแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆนะครับด้วยถนนหมายเลข 2195 เช่นเคยผ่านหาดนางคอยนะครับ 2195 เช่นเคย และตาม 2195 แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงปลายทางวันนี้นะครับก็คือ ถนนคนเดินอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ
ก่อนที่เข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆใครๆก็ประมูลได้มีรถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลยจะซื้อไปใช้ก็ได้หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดีขั้นตอนการประมูลง่ายๆสบายๆไม่ยุ่งยากผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือสองในเรื่องของตัวสินเชื่อก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือสองได้เลยนะครับแนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ
การเดินทางไปเที่ยวต่อยังอำเภอเชียงคานเนี่ยเราสามารถไปได้ทั้ง2เส้นทางนะครับเราเลี้ยวซ้ายที่อำเภอภูเรือก็ได้หรือว่าเลี้ยวขวาที่อำเภอท่าลี่ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่วันนี้โด่งจะพาทุกคนเลี้ยวขวาไปที่อำเภอท่าลี่นะครับเนื่องจากว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่เลียบเลาะแม่น้ำเหืองนะครับ ไปจนถึงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเลย เป็นเส้นทางที่เลียบเลาะตะเข็บชายแดนครับเดี๋ยววันนี้โด่งจะพาชมนะครับว่าเส้นทางที่เลียบเลาะตะเข็บชายแดนปัจจุบันเนี่ยสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็ในเส้นทางเนี่ยมีจุดอะไรบ้างที่เพื่อนๆสามารถแวะเที่ยวได้นะครับ ในช่วงแรกที่เราเลี้ยวขวาออกมานะครับ เส้นทางตรงนี้เนี่ยก็ยังจะมีบ้านคนนะครับ แล้วก็มีชุมชนอยู่ในเส้นทางเป็นช่วงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเลี้ยวขวามาช่วงนี้เนี่ย เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าถนนหนทางเล็กหน่อยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยวอย่างที่คิดมี คนในพื้นที่เขาใช้สัญจรนะครับ ขับไปไล่ไปสวนนะครับ มีรถสวนไปสวนมาพอสมควรนะครับ ในช่วงนี้เส้นทางก็คดเคี้ยวบางช่วง แต่ว่าไม่ถึงกับอันตรายไม่มีช่วงไหนที่เป็นเส้นทางสูงชันนะครับเพื่อนๆ แต่บางทีโค้งเล็กๆก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า ถ้ามีรถสวนกันมา หรือว่ามีรถที่ขับกินเลนตัดเลนเข้ามาก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุได้นะครับ ยังไงก็ระมัดระวังกันนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเห็นป้ายนะครับเลี้ยวขวาพระใหญ่ภูคกงิ้วนะครับสกายวอล์กเลี้ยวซ้ายไปที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับ พอตรงมาอีกหน่อยเขาจะเห็นนะครับเลี้ยวขวาสะพานมิตรภาพไทยลาว พอมาถึงสามแยกตรงนี้เราจะเลี้ยวขวาไปที่อำเภอท่าลี่นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเลี้ยวไปที่อำเภอด่านซ้ายกับอำเภอนาแห้วนะครับ เราก็ทำการเลี้ยวขวาเลย พอเลี้ยวขวามาปุ๊บเราจะเห็นแล้วครับว่าวิวถนนที่นี่นะครับ ค่อนข้างจะโล่งโปร่งแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ จุดแรกนะครับที่เราจะมุ่งหน้าไปก็คืออำเภอท่าลี่ 32 กิโลอำเภอเชียงคานจากจุดนี้ 85 กิโลครับ ในช่วงนี้นะครับ ถนนที่เราขับอยู่เนี่ยฝั่งซ้ายมือเราเป็นแม่น้ำเหืองนะครับ ข้ามแม่น้ำเหืองไปก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ บ้านพี่เมืองน้องสปป.ลาวของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆ ซ้ายมือในภาพตอนนี้ ถ้าเรามองภาพจากมุมสูงเราจะเห็นนะครับว่าถนนเส้นนี้เนี่ยขนานกับแม่น้ำเหืองไปแทบตลอดเส้นทางเลยครับเพื่อนๆ นี่เราจะเห็นป้ายนะครับ แก่งคุดคู ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเชียงคาน ถนนเส้นนี้ เพิ่งได้รับการปรับปรุงไม่นานนะครับ แต่ว่าก็มีความเสียหายเกิดขึ้นหลายจุด อย่างเช่นซ้ายมือก็ทรุดแล้วนะครับ ส่วนสะพานที่เขากำลังก่อสร้าง 3 จุดในเส้นทางนี้ตอนนี้ที่เราผ่าน 2 จุดเนี่ยก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะเดินทางในเส้นทางนี้ก็คือ ที่เคยถามโด่งไว้ว่าสะพานเป็นยังไงเสร็จหรือยังตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยซ้ายมือแบบนี้นะครับ ก็จะมีการทรุดหลายจุดเลย เนื่องจากว่าถนนเส้นนี้มันเป็นถนนที่เลียบภูเขานะครับ ด้านซ้ายเป็นแม่น้ำด้านซ้ายเป็นแม่น้ำเหืองครับ เวลาที่มีฝนตกเนี่ยน้ำเขาก็เลยไหลจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะถนนก็เสียหายเร็วไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับยังเหลือพื้นที่ของผิวถนนอีกเยอะเลยครับ ที่ให้เราได้ขับได้หลบกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ ถนนช่วงนี้ผมว่า ถ้าเขาทำเสร็จแบบสมบูรณ์นะครับ หรือว่าซ่อมเสร็จแบบสมบูรณ์เนี่ยโอ้โหถนนเส้นนี้เป็นเส้นหนึ่งที่สวยงามเลยนะครับ วิวทิวทัศน์ด้านซ้ายถ้าตัดต้นไม้หน่อยนี่โอ้ใช่เลยครับเพื่อนๆ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่ แก่งตาดคานะครับ ซ้ายมือที่เราเห็นในป้ายตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเป็นช่วงของ เขาเรียกว่าช่วงสงกรานต์นะครับช่วงฤดูร้อนเนี่ย จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำจุดนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ มีร้านขายของด้วยและที่สำคัญนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านเราเนี่ย ก็มาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ เหมือนมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับ ทั้งคนไทยแล้วก็คนลาวฝั่งนู้นนะครับเขาจะเป็นจุดนี้เขาจะมาเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ แล้วก็มากินมาดื่มอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับ เพื่อนๆใครที่อยากมาเที่ยวจุดนี้เนี่ยโด่งแนะนำนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมาได้เลยครับ แก่งตาดขานะครับเพื่อนๆอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดที่เพื่อนๆสามารถแวะทานข้าวได้ เมื่อสักครู่เราก็จะเห็นป้ายนะครับ ก็คือแก่งโตนนะครับ สุดเขตแดน สยามที่แก่งโตนเขาจะเป็นแบบเหมือนเป็นแอ่งน้ำนะครับ แล้วก็มีโขดหินสวยๆแล้วก็มี ร้านอาหารพื้นบ้านของชุมชนนะครับเขาก็จะเปิดขาย ทุกครั้งที่มีโอกาสได้เดินทางในเส้นทางนี้นะครับผมรู้สึกว่า โอ้วิวทิวทัศน์สวยนะครับ อยากให้ถนนเส้นนี้เสร็จสมบูรณ์เร็วๆนะครับ แล้วก็ปรับปรุงในจุดที่เสียหายเร็วๆ เพราะว่า ในอนาคตเนี่ย โดกคิดว่าถ้าทุกคนเดินทางในเส้นทางนี้แล้วเปิดแหล่งท่องเที่ยวดีๆนะครับ เส้นทางนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยมีนะฮะแม่น้ำเผือกเขาก็จะใสเนื่องจากไม่มีฝนตกนะครับ แล้วก็ น้ำฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาจะเป็นน้ำที่ไหลแล้วก็เต็มไปด้วยโขดหิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาลงเล่นน้ำง่ายนะครับ แล้วก็มีโขดหินให้ยืนให้ชมได้ถ่ายภาพอะไรเงี้ยครับ ผมว่าถนนเส้นนี้เป็นอีกเส้นหนึ่งที่น่าพัฒนาเข้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวแบบจริงจังนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยที่เขามีชุมชนติดริมน้ำนะ แล้วเขาก็ปรับปรุงริมน้ำสวยๆ มีจุดกางเต็นท์มีรีสอร์ทมีอะไรเงี้ยครับ ก็น่าพักแล้วอีกอย่างคือ จุดนี้เป็นจุดที่ผมว่าอุณหภูมิเขาเย็นสบายนะครับ ไม่ได้ร้อนมากด้วย แล้วก็มีน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการพัฒนาหรือว่าการเพิ่มจุดเช็คอินในเส้นทางนี้ น่าสนใจนะครับ พอเราเริ่มเข้าเขตชุมชนนะครับ ชุมชนบ้านหนองปกตินะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บโอ้โห เส้นทางจากที่ถนนใหญ่วิวสวยนะครับ กลับกลายเป็นเส้นทางที่บีบเล็กแล้วก็แคบลงทันตาเลยนะครับ เพื่อนๆในช่วงนี้ แล้วอีกอย่างคือเป็นเส้นทางที่ผ่านแหล่งชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ขับผ่านแหล่งชุมชนแล้วก็เส้นทางที่เล็กแบบนี้ก็อย่าลืมลดความเร็วลงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนที่อยู่ในชุมชนและสัตว์เลี้ยงนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงอีกหนึ่งชุมชนนะครับ ก็คือชุมชนบ้านอาฮี เช่นเคยนะครับเข้าสู่เขตชุมชนก็อย่าลืมลดความเร็วลงด้วยนะครับ ชุมชนนี้คือเขามีรั้วบ้านแบบแทบจะติดกับถนนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครๆที่เดินทางเข้ามาในเขตชุมชนนี้ก็ระมัดระวังลดความเร็วลงหน่อยนะครับอย่าลืมนะ พอเรามาเจอวงเวียนนะครับบางที GPS จะให้เราตรงไปทางนู้นนะครับทางขวามือแต่ว่าวันนี้โดจะพาทุกคนนะครับนี่ ตรงมาทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ เลียบเลาะตะเข็บชายแดนไปเรื่อยๆเลยครับเพื่อนๆโดยถนน2195ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าซ้ายมือเราเนี่ยเป็นแม่น้ำเหืองนะครับเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าถนนเส้นนี้วิ่งเลียบเลาะนะครับแม่น้ำไปเรื่อยๆเลย โอ้โห ตะกี้เห็นเขากู้รถกันนะครับน่าจะเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุพังยับทั้งคันเลยครับเพื่อนๆยังไงการขับรถก็ระมัดระวังทุกคนนะครับเราอยากให้ทุกคนศึกษาเส้นทางแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางนะครับเราจะได้เที่ยวให้สนุกแล้วก็ถึงที่หมายปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ถ้าเราพูดถึงเส้นทางที่เราขับผ่านมาจนถึงช่วงนี้นะครับ ผมว่าผิวถนนตั้งแต่ออกเดินทางมาเนี่ยเป็นช่วงที่ผิวถนนดีตลอดเลยนะครับถึงแม้ถนนจะเป็น บางช่วงจะกว้างบ้างแคบบ้างแต่ต้องบอกว่าโอ้โหผิวถนนดีมาตลอดเลยนะครับ อ้าว ลูกวัวตัวนี้มาจากไหนแล้วครับทีนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาหลงฝูงมาจากไหนนะครับโอ้วิ่งใหญ่เลย โอ้ยระวัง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  โอ้ย <laughs> เจ้าของเขาก็ มาตามอยู่นะครับ นี่ครับซ้ายมือตรงนี้เราเห็นป้ายนะครับว่าหลวงพระบางตรงไปเชียงคานด่านศุลกากรท่าลี่ซ้ายมือและตรงนี้นะครับก็คือ สะพานมิตรภาพไทยลาวจังหวัดเลยนั่นเองนะครับถ้าใครที่ ผ่านมาในเส้นทางนี้นะครับก็สามารถแวะเที่ยวได้ ผมไม่แน่ใจว่าแต่ก่อนเนี่ยคือพอเราข้ามไปเขาจะมีจุดขายของนะครับอยู่ที่ฝั่งนู้นข้ามไปชั่วคราวได้ แต่ไม่แน่ใจว่าหลังจากโควิดมาเนี่ย ร้านตรงนั้นเขายังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่มีข้อมูลจริงๆแต่ถ้าใครที่อยากแวะมาถ่ายภาพเก็บภาพตรงสะพานมิตรภาพตรงนี้ก็สามารถมาได้เลยนะครับวันนี้เราจะพาวนเข้ามาดูก่อนนะครับว่า สะพานมิตรภาพ ไทยลาวจังหวัดเลยเป็นยังไงนะครับนี่ด่านพรมแดนบ้านนากระเซ็ง นี่ก็สามารถวนมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดในเส้นทาง หรือถ้าใครที่อยากไปเที่ยวถึงหลวงพระบางนะครับ การออกเดินทางจากจุดนี้เนี่ย เป็นเส้นทางที่ขับถึงหลวงพระบางง่ายที่สุดเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ป้ายบอกว่าเชียงคานอีก 55 กิโลจากจุดนี้นะครับ ถ้าเราจะไปเที่ยวพระธาตุสัจจะนะครับ เราก็ตรงไปได้ แต่วันนี้โด่งจะพาทุกคนเลี้ยวซ้ายนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวพระธาตุสัจจะเหมือนเราย้อนเข้าไปที่ตัวอำเภอท่าลี่นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าหลังจากที่เราออกมาเจอแยกตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายมาได้เลยนะครับ ใครที่ชอบทานอาหารพื้นบ้าน ห้ามพลาดครับ เลี้ยวซ้ายแก่งโตนตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่สุดเขตแดนสยามของจังหวัดเลยอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีอาหารพื้นบ้าน มี เขาเรียกว่าเป็นแก่งที่เป็นหินมีน้ำให้เล่นด้วยนะครับ ใครที่อยากเล่นน้ำทานข้าวก็เชิญที่แก่งโตนได้เลยนะครับ แต่เราจะเลี้ยวขวานะครับ ตามป้ายพระใหญ่ภูคกงิ้ว เรายังคงตามป้ายถนนหมายเลข 2195 ตรงไปนะครับ ชุมชนบ้านปากห้วย ตรงนี้ก็มีตลาดสดนะครับ เราจะตรงไป 2195 โอ้ ตรงนี้เขาทำถนนใหม่ด้วยนะครับ ยัง มีสีดำเรียบกริบเรียบกริบอยู่เลยครับ โอ้โห เสียดายถนนทำมาใหม่ถึงแค่จุดนี้นะครับ ถึงสี่แยกตรงนี้เราจะเห็นป้ายเชียงคานตรงไป เราก็ตรงตามป้ายเชียงคานได้เลยครับ เส้นทางช่วงนี้มีหลายๆคนบอกว่าถ้าผ่านกลางคืนเนี่ยเปลี่ยวมากๆ อันนี้โด่งเห็นด้วยนะครับ ในช่วงกลางวันเนี่ยก็จะมีคนในพื้นที่เขาสัญจรไปไร่ไปสวนกันนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงหลังประมาณสักทุ่มหนึ่งไปแล้วเนี่ยโอ้เส้นทางนี้มืดสนิทเลยนะครับ ใครที่จะเดินทางมาถึงช่วงนี้ในช่วงเวลาที่ค่ำแล้วเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่เคยเดินทางในเส้นนี้หลายครั้งเนี่ยทั้งกลางวันแล้วกลางคืนเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าใครที่ไม่เคยมาในเส้นทางนี้แล้วมากลางคืนเนี่ยผมกลัวว่าเดี๋ยวจะถอดใจถอยหลังก่อนนะครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยถนนโอเคครับ อาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่ผิวถนนโอเคมากนะครับ ช่วงนี้ ซ้ายมือเราก็ยังเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับสปป.ลาว เพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นเป็นช่วงๆ เนื่องจากว่าต้นไม้เขาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ขึ้นหนาแน่นเลยปิดวิวด้านซ้ายแทบตลอดเส้นทางเลยครับ ถนนเลียบเลาะตะเข็บชายแดนของเส้นจากอำเภอท่าลี่ไปที่อำเภอเชียงคานเนี่ย เพื่อนๆเราสังเกตดูนะครับนี่ขนาดเป็นช่วงที่เป็นฤดูหนาวนะครับหรือว่าช่วงฤดูแล้งเนี่ย ต้นไม้เขายังเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยโอ้โหการขับรถในเส้นทางนี้แล้วถ้าเขายังไม่ตัดหญ้านะครับโด่งบอกเลยว่า <laughs> เป็นเหมือนเส้นทางที่ขับเข้าป่าเลยครับคือต้นไม้เขาก็แน่นนะครับแล้วก็ต้นหญ้าเขาก็เยอะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนที่ฝนตกเยอะๆแล้วต้นไม้เขาเขียวขจีนะครับโอ้โหโด่งเคยขับเข้ามานี่แบบ ขนาดมาหลายครั้งนะฮะยังรู้สึกแบบหวั่นๆบางช่วงนะเนื่องจากว่ามันดูน่ากลัวมากๆนี่ขนาดเป็นช่วงฤดูแล้งฤดูหนาวนะครับโอ้โหต้นไม้เขายังแน่นๆอยู่เลยครับ ในหลายๆช่วงนะครับโด่งเริ่มเห็นว่าด้านซ้ายด้านขวาที่เป็นไหลทางเนี่ยเขามีการมาเริ่มตัดหญ้าเคลียร์หญ้ากันแล้วนะฮะ เราจะเห็นร่องรอยว่ามีการเริ่มตัดเริ่มเคลียร์หญ้าออกแล้วแสดงว่า ในบางจุดเนี่ยเขาเอาเจ้าหน้าที่เข้ามาทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ดีใจด้วยนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยบางทีต้นไม้เขาจะใหญ่แล้วมันจะตัดยากนะครับแล้วมันก็ดูทึบดูน่ากลัวแต่พอตัดออกแบบนี้เห็นไหมฮะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยพอเริ่มตัดออกถนนเริ่มโล่งเนี่ยก็จะเริ่มขับแบบง่ายสบายใจนะครับแล้วอีกอย่างก็คือเวลาที่เราเข้าสู่โค้งเวลาที่เราจะออกจากโค้งเนี่ยเราก็จะมองเห็นปลายโค้งได้นะครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยอย่างตรงเนี้ยถ้าต้นไม้บังเราก็จะไม่เห็นรถที่สวนลงมานะแต่ตอนนี้เขาตัดแล้วเราก็มองเห็นไกลเลยครับเพื่อนๆแบบนี้ปลอดภัยขึ้นก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มาช่วยตัดแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เนี่ยครับช่วงไหนที่เขาไม่ได้ถูกตัดหญ้าด้านข้างทางเนี่ยความรู้สึกจะเป็นฟิลแบบนี้เลยครับ <laughs> ถนนก็จะเหลือพื้นที่แคบนิดเดียวเองแล้วก็ ต้นไม้จะบดบังรถที่สวนทางนะฮะอย่างโค้งตรงนี้ก็ต้นไม้ก็บังสนิทเลย แต่ผมคิดว่า เขาน่าจะค่อยๆทำความสะอาดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่า ในเส้นทางนี้จะสะอาดตาขึ้นแล้วก็ จะไม่มีพืชที่ขึ้นมาปกคลุมบนถนนแบบนี้จนถึงฤดูฝนนะครับไม่อย่างนั้นนี่โอ้โหเส้นทางนี้นึกภาพไม่ออกจริงๆครับ ว่าจะเป็นเส้นทางแห่งป่าเขายังไงนะฮะ โดยส่วนมากแล้วถ้าเราออกจากจุด บ้านไฮตากเนี่ยแล้วเรากด GPS นำทางมาที่ถนนคนเดินอำเภอเชียงคานนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องพิมพ์ว่าถนนคนเดินอำเภอเชียงคานนะครับ GPS มักจะพามาในเส้นทางนี้เราก็จะเห็นรถนักท่องเที่ยวเนี่ยหลายๆคนนะครับที่เดินทางมาในเส้นทางนี้เนื่องจากว่าเป้าหมายก่อนที่จะถึงตัวถนนคนเดินอำเภอเชียงคานเนี่ยหลายๆท่านก็อยากแวะที่สกายวอล์กเชียงคานนะครับซึ่งสกายวอล์กเชียงคานเนี่ยอยู่ในถนนช่วงนี้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่เราจะได้เห็นนักท่องเที่ยว ขับรถตาม GPS เข้ามาแล้วมาเจอเส้นทางแบบนี้แล้วตกใจนะครับว่าเอ้ยนี่คือเส้นทางมุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงคานจริงเหรอทำไมมันดูเปลี่ยวทำไมมันดูรกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับใครที่กด GPS แล้วเดินทางเข้ามาโด่งเดินทางเส้นนี้บ่อยแล้วก็ ปลอดภัยนะครับไม่เจอเหตุการณ์อะไรแต่เพียงแต่ว่า ในเส้นทางนี้หลายๆช่วงไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นเดินทางในเส้นทางนี้ก็ระมัดระวังเช็ครถกันให้ดีเติมน้ำมันให้พร้อมนะครับเพื่อนๆและสามแยกข้างหน้านี้นะครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายตามป้ายไปที่อำเภอเชียงคาน ซึ่งการเลี้ยวซ้ายก็ยังอยู่ที่ถนนหมายเลข2195นะครับ เราจะเห็นป้ายว่า พระใหญ่ภูคกงิ้วสกายวอล์กแก่งคุดคูเห็นไหมฮะซ้ายมือ นี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยครับ โอเค ลุยต่อเลยครับ ในช่วงนี้เหมือนจะมีการ ปรับไหลทางเพื่อจะทำถนนนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆอ๋อ เพราะว่า เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขามีการขยายถนนช่วงจาก ตัวอำเภอเชียงคานมาถึงสกายวอล์กนะครับมีการปรับปรุงถนน ปีนี้เขาน่าจะปรับปรุงจากสกายวอล์ก ยาวออกมานะครับเพื่อเป็นเส้นทางท่องเที่ยวโห ใครที่ขับมาเส้นทางนี้เวลากลางคืนระมัดระวังหน่อยนะครับในช่วงนี้ เพราะว่า ตัวไหลทางเนี่ยครับตรงนี้ฮะที่เขากำลังทำทางเนี่ยคือลึกมากนะครับ ถ้าพลาดตกลงไปนี่คือโอ้โห น่า จะพลิกคว่ำได้เลยครับเพราะมันลึกมากจริงๆ วันนี้นะครับโด่งอัปเดตเส้นทางให้วันที่ 11 นะครับมกราคมพ.ศ. 2566 นะครับ 11 มกราคมนะครับ ใครที่จะผ่านมาในเส้นทางนี้ช่วงเวลากลางคืนก็ระมัดระวังเรื่องการปรับปรุงเส้นทางหน่อยนะครับ และด้านหน้าตรงนี้นะครับก็คือจุดท่องเที่ยวยอดฮิตสกายวอล์กเชียงคานนะครับนี่ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าตรงนี้เลยสกายวอล์กเชียงคาน เราจะตรงไปนะครับเนื่องจากว่าหลายๆ EP เนี่ยโด่งพาเพื่อนๆแวะสกายวอล์กแทบทุกครั้งเลยเนาะ EP นี้ขออนุญาตไม่ได้พาแวะนะครับเดี๋ยวเราพาชมเส้นทางอัปเดตกันต่อเลย ถนนจากแยกเข้าสกายวอล์กนะครับได้รับการปรับปรุงใหม่เนี่ยโอ้โหเนี่ยครับเพื่อนๆเรียบกริบเรียบกริบสวยงามเลยครับ ทุกครั้งที่มีจุดไหนที่เป็นที่ท่องเที่ยวที่ ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็จะมีการพัฒนาเส้นทางเพื่อจะ เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าในหลายๆจุดในหลายๆพิกัดที่โด่งเคยเดินทางไปก็ บางที่ก็ ยังไม่ได้รับการ เรื่องปรับปรุงสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ถ้าใครที่มีอำนาจมี power ก็ ช่วยดูหน่อยนะครับ เราอยากให้สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่เนี่ย มีถนนที่ดีขึ้นนะครับ จะได้เอื้อกับนักท่องเที่ยว แล้วก็เอื้อกับคนในพื้นที่สร้างรายได้สร้างการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ยังไงก็ช่วยๆกันคิด ช่วยๆกันมอง ช่วยๆกันเป็นปากเป็นเสียงนะครับ โอ้โห จุดนี้แต่ก่อนไม่มีบ้านคนมีแต่ป่าแต่เขานะฮะ เดี๋ยวนี้ คือเป็นจุดที่แบบ มีร้านอาหารขึ้นเยอะมากครับ แล้วก็ เป็นจุดพักรถด้วยมีห้องน้ำด้วยได้เห็นวิวแม่น้ำโขงสวยๆเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวโด่งพูดถึงแม่น้ำเหือง เดี๋ยวพูดถึงแม่น้ำโขงนะครับ คืออย่างนี้ฮะ จากตัวอำเภอนาแห้ว นะครับ มาถึงตัวสกายวอล์ก จากนาแห้วถึงสกายวอล์กเนี่ยจะเป็นถนนที่เลียบแม่น้ำเหืองนะครับ และแม่น้ำเหืองเนี่ยจะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขงตรงสกายวอล์กเชียงคานพอดีนะครับ จุดนั้นเขาจึงเรียกว่าจุดแม่น้ำสองสีนะครับ เนื่องจากแม่น้ำเหืองวิ่งมาบรรจบกับแม่น้ำโขง พอบรรจบกันที่สกายวอล์กเชียงคานนะครับ จากสกายวอล์กเชียงคานเข้าสู่ตัวอำเภอเชียงคานเนี่ยก็เลยกลายเป็นแม่น้ำโขงนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอีกจุดท่องเที่ยวหนึ่งก็คือหาดนางคอย เป็นจุดท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ใครที่อยากมา นั่งทานส้มตำทานปลาเผานะครับ ก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ หาดนางคอย และตอนนี้นะครับเราก็เข้าใกล้อำเภอเชียงคานเต็มทีแล้วครับ จากจุดนี้เนี่ยเราจะถึงตัวอำเภอเชียงคานแค่ 3 กิโลเท่านั้นนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นว่ามีโรงแรมมีรีสอร์ทมีลานกางเต็นท์เนี่ยด้านซ้ายมือแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใครที่ชอบแบบไหนชอบสไตล์แบบไหนก็ค้นหากันได้เลยนะครับ เพื่อนๆมีทุกรูปแบบจริงๆนะครับ ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ และตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอเชียงคานแล้วครับ เพื่อนๆทุกคน หวังว่าใน EP นี้นะครับจะมีประโยชน์กับนักท่องเที่ยวทุกคนเนื่องจากว่าทางบ้านไฮตากแล้วก็อำเภอเชียงคานเนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวที่กำลังดังมากๆในจังหวัดเลยนะครับ ซึ่ง ในจุดที่จากบ้านไฮตากมาถึงอำเภอเชียงคานเนี่ยเราสามารถใช้เวลาเดินทางไม่นานมากนักนะครับ ก็คือเต็มที่ก็คือ2ถึง2ชั่วโมงครึ่งเนี่ย เพื่อนๆทุกคนก็สามารถเดินทางจากบ้านไฮตากมาถึงอำเภอเชียงคานได้นะครับโด่งก็เลยอยากทำ EP นี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นประโยชน์กับนักเดินทางทุกคนแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ที่อยากใช้เส้นทางการมาที่นี่ก็มาได้หลายเส้นทาง แต่ว่า GPS มักจะพามาเส้นทางที่เป็นเส้นทางเลียบแม่น้ำเหืองนี่แหละครับ สำหรับสุดท้ายนี้สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ HIA สยามอินเตอร์การประมูลนะครับ ใครที่อยากซื้อรถ อยากประมูลรถอยากจัดไฟแนนซ์รถนะครับ ก็สามารถไปกรอกข้อมูลที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวโด่งจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรละ อยากให้ทุกคนมีน้ำใจแล้วก็แบ่งปันสำหรับการเดินทางนะครับ ทุกๆน้ำใจทุกๆการแบ่งปันทุกๆการเอื้อเฟื้อของการเดินทางและมารยาทบนถนนเนี่ยจะสามารถลดอุบัติเหตุได้แน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนนะครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ